โอ้เอาเก็บไว้
เฮ้ยไฟฉาย
โอ้ย นี่มัน
บักเก็ต
กระดกเอ้ย
อุ้ย
หลบดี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 
หนูหนูไก่ไก่
ยืนเฝ้าไง อย่า
แล้วผมต้องหนีไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เออ
หนีหนี
ว้าพี่โอ้หนี
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมพี่หนีหนีหนี
ปอบปอบ
ว้าย ข้างในมีไข่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรเลยหมดแล้วตรงนั้น
ว้าย
เดี๋ยววิ่งไล่
ว้ายตัวปลอมนี่หว่านึกว่าตัวจริง นึกว่าตัวจริง ป้าเอ้ย
ตัว ตัวจริงอยู่นี่ <laughs> ตัวจริงอยู่นี่เลือดผมเสียไปนิดหน่อย แชร์จอไว้ก่อนดีกว่าเผื่อดูเลือด
เย้ยห้องแปลกๆเว้ย เออเอออย่าอย่าอย่าจะถือไว้ไม่บอลกลัว
<laughs> ถือรอไว้เลยเผื่อไว้เผื่อเป็นตัวปลอมไง อู้เจ็บ
หนอมหนอมหนอม
ผมกลัวเดินตามพี่เลยนะ
ว้าย นี่
แมแมวเหรอ
เต็มหน้าเลยไปกลับเถอะ
เนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ในห้องด้านในขวาเลยในสุดเลย
ไข่หน้าตาเป็นไงนะ
มันตีไม่ตายใช่ไหมตัวนั้นอะ
ไม่ตาย โอ้
มาได้หรือเปล่า
โอ้ยเออ เออ ได้ตัวไข่แต่มาอยู่ตรงนี้ ไอ้แม็กแม็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปาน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 ตัวใหญ่
ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่ได้เอาไม้มา โชคดีนะพี่น้องไม่น้องเดินมาอยู่ตรงลิฟต์แล้ว น้องกำลังเดินไปหาทางพี่แล้ว
<laughs> รอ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 เฮ้ยอย่าหันตุ เอา เอา ปล่อยไป
โอ้แจ็คพอ
เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยอะ ช่วยด้วย โอ้ย จานใหญ่
ออกแดงๆอย่างนี้
อ่าโอเคแดงๆมัน
แดงๆนี่ใช่เลย
ตัวหลอก สวย
พี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
โกยโว้ยโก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 ย
วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งก่อน ว้า
โอ้ยมันมันพังประตูมาเลยอ่ะ
อุ้ยอี
ไม่เกี่ยวเลยเวน
ไป โอเค เอ้ยถือโควต้าอยู่แม็ก
ห้าสิบเก้าเฟส อืม
ไก่สายฟ้าไปอยู่โน่นนะ ไอ้แมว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 อีเหี้ยแมว ขอไปด้วย
โอ้ สวย โดนช็อตอ่ะ
เออโอ้โห สภาพ
<laughs> พี่ อืมกองคะแนนเลย
ยัง ยังเหลือเวลานิดหน่อย เอ้าหายไปไหนวะ หุ่นเชิดหายเหรอ
มันหายได้ด้วยอ่ะ
ก็ได้ยินเสียงเมื่อกี้แถวๆนี้แหละ มันหาย อ๋อศพ
โนเป็นเด็กอ๋อไม่ไม่ซุปโทเมโต้ เจมอุ๊ย
วายวายอีแม่มาอยู่ห้องนี้กูช่วยทำไมนะไม่อยู่ละ ได้อยู่ โอ้โห ไม่ต้องกด E แล้วล่ะมึงอะ แมวป้า โอ้ อีแมวเวน โหราคาไม่ได้ดีกว่านี้เลย
ตรงฝั่งที่ฝั่งที่แมวมันไปมีของอีกสองชิ้น ขายได้แพงเลย ไม่ได้แล้วมั้งเมื่อกี้
ขอไปดูหน้าหน่อย เจอไปแล้วกันนะ โอ้โห ไปเถอะแม่
โอ้ โหเหี้ยแม่ง
โอ้ยน่ากลัวชิบหาย ไปดีกว่า
ไปก็ไป แม่งเอ้ยอยู่หน้าประตูเลยอ่ะไปเก็บไม่ได้อะ
ไหนเปิดดูหน่อย อืม
ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบสามบาท
ว้าย
เฮ้ย โอ้โหโห
ว้ายแมวเป้าว้าย ปล่อยปล่อยมันออกไปปล่อยมันออกไปปล่อยมันออกไป
<laughs> เดินออกไปสิวะ
ออกไปไอ้แม่ ไอ้แม่โย้ย โอ้ยโอ้ เออแม็ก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  โอ้โหแม็กกูจำเอาแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว
แน่นอน
หนึ่งสองสามไปดิ เอา เอา
เฮ้ย ไม่รู้ไม่สนพี่
เฮ้ยอย่าปิด อย่าปิด
โอ้
ไปจากชีวิตกูอยู่ดีเลย
ไปอย่าเดี๋ยวยุ่งไป